สวัสดีครับ จากคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะฮะที่ผมแนะนำเทคนิคนะครับการตรวจเช็คตรวจซ่อมและการแยกอาการเสียของตู้ลำโพงซับคอมพิวเตอร์ 2.1 Channel นะครับ ซึ่งตู้นี้นะครับผมได้ทำการซ่อม 2ตู้แล้วนะครับที่มีเพื่อนๆนะครับเอามาให้ตรวจเช็คตรวจซ่อมดูนะครับ ก็จะมีวิธีการแยกอาการ หาจุดเสียนะครับแบบง่ายๆขั้นพื้นฐานนะครับ มีทั้งอาการเสียงดังข้างเดียวและก็มีทั้งอาการเสียงดัง ค้างผิดปกตินะครับ มีทั้งแบบการต้องไล่วงจรและก็มีการเทสสายในเบื้องต้นนะครับ และส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะมาแนะนำอีกนะครับก็คือที่จะมองข้ามไม่ได้เลยนะฮะก็คือการ บัดกรีตะกั่วก่อนที่จะทำการซ่อมนะครับเพราะว่าสำหรับ เครื่องเสียงนะครับ บางตัวนะครับอาจจะมีตะกั่วที่บางมากนะครับพอเวลาใช้ไปได้สักพักหนึ่งนะครับตะกั่วอาจจะเกิดการแตกร้าวหรือว่า ทำให้ไม่ติดนะครับระหว่างขากับตัวลายวงจรนะครับอาจจะเกิดการผิดปกติของวงจรเป็นได้นะฮะ ซึ่งการบัดกรีย้ำตะกั่วนะครับก็จะบัดกรีย้ำทั้งหมดนะครับทั้งวงจรภาคขยายภาคจ่ายไฟแล้วก็ภาค pre-in นะครับเพราะว่ามันจะเป็นวงจรที่ไม่ใหญ่มากนะครับ บัดกรีย้ำเสร็จก็ทำการล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็มาตรวจเช็คดูนะครับว่าตะกั่วที่เราบัดกรีไปนะฮะ มีจุดไหนนะครับที่ช็อตกันข้ามลายวงจรหรือเปล่านะครับให้ทำการตรวจเช็คดีๆนะครับใช้คัตเตอร์นะครับลองกรีดนะครับค่อยๆดูนะครับเช็คดูนะครับว่ามันติดกันหรือเปล่านะครับ แค่นี้นะครับก็จะเป็นการตัดปัญหานะครับสำหรับเกี่ยวกับเรื่อง ตะกั่วนะครับ แล้วค่อยนะครับมา เปิดลองดูนะครับว่าอาการมันหายไหมนะครับอาการรวนอาการผิดปกติต่างๆนะครับ ถ้าไม่หายค่อยตรวจซ่อมในจุดอื่นนะครับบางทีอาจจะเป็นแค่ตะกั่วร่อนเฉยๆก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะที่จะมาแนะนำเทคนิคนะครับที่ไม่ควรมองข้ามนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนที่จะไปทำการซ่อมวงจรที่ซับซ้อนขึ้น ต่อไปนะครับ